ผู้ใดเนาะ
คนละครึ่งไปซะเซเว่นเขาบ่ได้รับคนละครึ่ง
เออ
โอ้ย
เหมือนย่าชิวันนั้นอะไปเซเว่น
ลูกพี่บ้าไว้เนาะ
บอกว่าลูกไม่ใช่คนละครึ่งบอก
อันนี้นับไหมอันนี้นะอันใหญ่ไม่นับเนาะ
ไม่ต้องไม่ต้อง น่าจะเพราะเพิ่มหนึ่งเม็ดที่ได้ที่ได้ใส่พอดี
อืม โอ้ยถ้าเซเว่นเฮ็ดคนละครึ่งอะวันนี้เข้าทุกสมือเลยปะนะ
สวก็ไอ้ไอ้เซเว่นก็
โอ้ยตัดได้เร็วมาก
เจ็ด
โอ้ยเหงื่อแตกเลย เพราะคนใช้บริการเยอะ
โอ้ยทำบ่ทันแล้ว
อืม
อันนี้อันนี้ก่อน
เออ
ข่อยเกือบสิเบิดแล้วข่อย
ตรงปลายตรงปลาย
นับเสือนับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง
ฮะ
จากร้อยสามสิบ
นี่ไงท่อนหนึ่งนี่ไงต้องเอาไว้วัดบ่แล้วก็อันใหญ่ ๆ นี่เด้
อืม
อันใหญ่ๆไม่ได้นับเพราะว่าเอาไปผ่า
ยังไม่ได้นับ
จังหวะ
เอาไปผ้า
น่าจะ
เอาไปผ้า
โอ้จะได้แบบนี้ทุกต้นเนาะ
มาดู
สวยเลยเนี่ย
นี่
ใหญ่มาก
มา มาใครมีเออหามา
เฮ้ยค่อยต้องการอันนี้
มา นิด
ยังงอเดี๋ยวต้องไปดัด
โอ้ย
โอ้ โอ้ยเกือบโดนไอ้ปุ๊
เหลือเอามาสิอันนี้นะ
FC ดู มันใหญ่มากดู
เออ
ดู มันป้องใหญ่มากดู
อืม
เขาจะผ่าเลยเหรอ
ทุกคน
ไม่ได้ทาตัด
รุ่นนี้ได้สี่
อันนี้ได้สี่บอก
เอาเลย อืม
อันนี้ผ่าได้เท่าไหร่
บอกนะว่าค่อยทำให้กินค่อยทำ
สี่
สี่แล้ว
กินทุกอย่างนะ
ถ้าเล็กกว่านั้นมันเวลาตกแล้วมันจะแผลเนาะ
อืม
เราก็ไปส่งของกลับมาแล้วสวก็พากันตัด
อ่าแล้ว ไป
ได้ได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่
กันแล้วนะคะ
หนีผู้ใดหนี
หนีบ่
มาเลย
หนีบ่คอยบ่หนีบ่
ว้ายหนีน้ำ
โอ้ย
น้ำก็บ่ให้กินหนีเอาน้ำไปพร้อมเด้อเดี๋ยวนี้
น้ำในใส่มี
ขับรถมา
ปาติโต
ปูจะรถ
มันไม่มีนะนั่นได้กระตานะ
กลับรถกลับรถ
ขับรถมา
ยาชีพอยากน้ำอยากน้ำอยู่
แน่แต่เราประดา
มันแกะได้อันห่อ
อ้าว
มาเลยนาน
นั่นแหละทานบ่ได้มันแตก
โอ
ดาด้าทำแตก้แล
ยดาด้า
้วของใคร
เออ มันบา
ดาด้าทำของใครแตก
ง
อ้าว
อ่า
โอ้ยยังสวยเลย
มันบางมันบาง
อ่าเตรียมขนเตรียมขนขนเอารถมาเลย
เกือบแล้วเกือบร้อยแล้ว เกือบร้อยแล้ว
โหท่อนนี้ได้สามอันเลยอ่ะ
โอ้
เฮ้ย ได้สี่สิใช่ไหม
เฮ้ยขากล้องเรา
ต้นเดียวได้สี่ท่อนเลย
ต้องเอาออกไหม
ขากล้องเอาออกจ้า
ไม่ไม่เขากลับรถเขากลับรถ
เดี๋ยวก็ถอยมา เสือเอาขากล้อง
มุมต่าง
มุมตา
แล้วมุมต่างอีกแล้วเสือ
มุมสวยอีกแล้ว
มุมต่างอีกแล้ว
ปื๊ดงามแท้
ดูดิมันสวยมากมันสวย
ก็นี่แหละเนี่ยมันพอดีเป๊ะเลยถ้าได้แบบนี้นะโอ้โห
ปาดสวน
มันตรงเนาะ
ตอนละก้นมัน
นี่ ใส่เข้าไปปึ๊บ
เดี๋ยวเราก็จะเก็บขึ้นรถ
พอดีเลยเนี่ยไซส์แบบนี้เนี่ยสวยมากตรงด้วย
ไม้ก็จะบาง
มาเล่นลิเกแล้วเล่นลิเก
บังบังบัง
อ่ะไม่เคยดูลิเกแน่เลยนี่
บิวบิวมาทางนี้บิวมาทางนี้มันจะได้ไม่มาทางนู้นเออมามาตรงนี้ลูกมาตรงนี้
ไหนเรียนกระบองกระบี่
มา
หนูเกิดไม่ทันกระบี่กระบอง
เห็นเห็นเขาบอกว่าจับจ้องจิ้งแทงคือไงคะ
เล่นกันมัน
ลิเกไงลิเกทำแบบนี้
แดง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 
เปิ้นเปิ้น
แล้วก็
ลิเกกับมาบาทเดียว
ไม่ออกไม่เห็นใครเดิน
ไปไปขนไม้ไผ่ขึ้นรถกันนะคะ
ได้เจ็ดสิบแปดสิบแล้วมั้ง
ไม่เป็นไรคลิปนี้ปล่อยไปเลยครึ่งชั่วโมง
เออ
ยาวๆไปเลย
หมดเลย
อันนี้คลิปนี้ก็เป็นคลิปเก็บของที่รถจนเสร็จนั่นแหละ
โอ้เกือบแล้วเกือบใบหน้าสวยเกือบ
มันไกลเกินไป
เกือบได้ศัลยกรรมแล้ว
ระวังเด้อ ไปเกาหลีแล้ว นี่นะฮะ
โทษนะโทษนะ
พกมาด้วยนะฮะ
อันนี้ก็เอาไป
ก็เป็นนี่นะฮะ
อันนี้ก็เอาไป
กระท่อมน้อย
โอ้โห ไวมากเรื่องคน แป๊บเดียวหมดแล้ว
คนมันเร็ว เรื่องคนน่ะมันเร็ว แต่เรื่องตัดมันช้า
ตัดกว่าจะได้จริง
มดแดงกว่าแข้งกว่าขา
แล้ว
อ้าว
นี่
จะนั่งยังไง
น้องเบียว
ถ้าเรา
ล่ะทีเนี้ย
ไปดูกล้องให้ป้านิดหน่อยลูกว่ามันตรงไหมเนี่ย
ถ้าเราเอาไปผ่าต้องเอารุ่นนี้เนาะ
เออนั่นแหละถ้าเอาไปผ่าน่ะ
ให้ไปได้ทุกคน กล้องนี้นะใช้เลยนะคะใช้น้องหมิวเลยนะคะ
ไป
เอาอะไร
น้องหมิวคนสวยเลยนะคะ
ไม้ไผ่บอก
ใช้
กล้องโทรศัพท์
ดูให้ดูให้เห็นทุกคนไง
เออคนไปแล้วก็คนไป
เห็นไหมเห็นทุกคนไหม
เอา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 
ทำให้ด้วย
ใครหัวมัน
เหรอทำให้หน่อย
หลบเอาเองบ่
หัวไม่เท่าไหร่
หัวใครหัวมันหลบเอาเอง
เอ้ย ท่อนฟางนะคะ
เออ
เฮ้ยนั่นย่าชี้เหรอ นึกว่าใคร
อ้าว
ไอเดียใครไอเดียใคร
จำยาชิไม่ได้
ไปนะแม่ไปช่วย
เอ้ย
ไอเดียประดานะเนี่ย
ย่าชี้นะแม่
ไอเดียดาด้านะ ถึงไม่ปวดหลังปวดเอว
ย่านเจ้าไส้ทำท่าจำ
ไปดึงมาไป
มามาช่วยย่า
บ่ได้
ทำยังไงถึงจะเลี้ยวหัวเลี้ยวหาง
เนี่ย
ลองไหม
ได้เนี่ย หืม
โอ้มีคลิปเลยนะ
ไปไปดึง
มีคลิปเลยนะ
เข้าป่ากับย่าแล้ว
ไปดึง
มาช่วยย่าดึงแล้วเร็วนั่นแหละนั่นแหละ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ
นู่นน่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพานุด้วยนะคะ
ย่ากำลังลากมาน่ะ
ขอบคุณทุกท่าน.
ท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
มีผ้าเอามาสำไหนก็เก็บไปให้หมดเด้อ
ยังไม่เสร็จ
โอ้ยอันนี้เอาไปเฮ็ดคอกงัวได้ตัวนี้
โอ
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
้ ยาวมากเลยจ้า ต้นที่ย่ากำลังตัดอ่ะ
เขาจำได้ว่าอันนี้เขาตัดนี่นา
เนี่ยเราก็ได้
อืมเขาตัดนี่นาลำนี้อะสวยๆนี่
ระวังกล้องเลย
แต่ว่าค่อยไม่ได้เจาะนะเขาตัด
อ๋อ
เอาไปไว้ไหนอ่ะ
ลำนู้นอ่ะ
เอาไว้อย่างงี้เหรอ
ระวังกล้องนะ ระวังกล้องระวังขากล้อง
ระวังกล้องระวังกล้อง มามามา
ไว้นั่นก็ได้ไว้นั่นก่อน
ตั้งใจทำลูกคนโวยวายเลย
ไม่ใช่
ทุกคนระแวงอยู่มากตอนนี้
อ่าเดี๋ยวค่อยเอาหลบหน่อยนี่หลบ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 
อ่ะไปสอบแม่ลูกอ่ะดึง
มันตรงนี้มันเต็มไงเขาก็เลย
ขยับ
เอาไว้ตรงนั้น อ่า
โอ้ตอนนี้เริ่มคันคายแล้ว
มีคันคาย
โน่นนะคะ ทางโน้นนะคะตัดนะคะ
คันคายเรียกว่าอะไรเนาะคันคายเนาะ
แผนกตัดก็ตัดนะคะ
คันคาย
แผนกขนก็ขนนะคะ
ตัดอย่างเดียวนะท่านผู้ชม
คันคายแล้ว
แผนกตัดตัดอย่างเดียวฮะ
อืมเปลี่ยนไปที่อื่นมั่งไป
อืม
โอ
ไป้
อันนี้ก็
ไปไป
อันนั้นอะไรน่ะ
ตัดโคนมั่ง ไปตัดโคนมั่ง
ไม่รู้อันนี้ก็มันยังไม่ได้ได้เรียบร้อยเลย
มา
คันคาย
ภาษากลางคืออะไรทุกคน
ระวังหัวระวังหัวหัวหัว
มันคันใบไผ่นะไม่รู้เขาเรียก
คัน
หัว
อะไร
คาย คันคายภาษากลางก็คือเขาเรียกว่า คัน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 
พี่แอนของพี่แอนมาดูดิมันดับเนี่ย
ใคร
จอพี่แอน
เมมเต็มมั้ง
มันดับแล้วบอก
เออ
มันเมมเต็ม
อะไรเนี่ย
อะไร
แบตแบตเตอรี่อะไรไม่รู้เนี่ย มาดูดิ มันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อ๋อ มันร้อน ไม่เป็นไร มันมีตัวนี้อยู่
ฮะ
มีตัวนี้อยู่แล้ว
ยังไม่ได้
ไม่เป็นไร
ยังไม่ได้นับต่อเลยเมื่อ
ไม่ใช่ขยะเลย
นะ
กี้
ไม่ มันอยู่ด้านหน้า เราไม่ได้เอาออก ไม่ได้เอาไปข้างล่างไงมันก็ไปอยู่หน้าจอไง
อากาศแบบนี้ก็ยังร้อนอีกอยู่ติ
เอาออกเลย
ใช้ขนมนั่นใช้ขนม
มันร้อน มันไม่ให้ถ่ายกล้อง มันปิด อืม
โอ้โอ้
ร้อนมาก
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมมีคนเปลี่ยนไหม
ใช่ อันนี้ได้อยู่
อืม
เอาเสือ
ก็มาได้
เปลี่ยนหน่อย
ใต้ใต้ใต้รับสมัครรับสมัคร
เอาเร
มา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 
็วเปลี่ยนเปลี่ยนนิดหน่อยเร็วเสือ
รับสมัคร
อ่ะเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยใคร
ให้ดีกว่าไหม
เสือ
รู้ว่า
ใครรู้ว่าเป็น
ข้อแข็งแข็ง
Carpenter
ผู้ชายใครรู้ว่าเป็นผู้ชายนะ
เปลี่ยนเลย
I am carpenter
มานะ
ฮะ
I am carpenter
ไว้แผนก
เอาไปเดี๋ยวค่อยจะ
อ่าไป
ใครรู้ข้อแข็งแข็ง
จัดการ
เมียวเมียวไปลากกับ
ไปไป
จะไปยากอะไรแค่เลื่อยต้นไผ่โอ้
ย่าไป
ว้า
ย
เออ
เอาลบไปลบไป
ไม่ยากไม่ยากเอาเลยเอาเลย
มาดูคนเขาเป็นงานก็ทำให้ดูเนี่ย เนี่ย
เป็นหูจะตาย
<coughs> มัดแล้วเอยเอยมัดแล้วใช่ไหมเนี่ย
อันไหนอะ
ไปล่ากับย่าเลย
เราก็เอาท่อนต่อท่อนวัดเลย
ค่ะสวัสดีนะคะโอ้มีแต่คน
อ๋อไม่ได้มัดขีดไว้เนาะ
นั่งก่อน
แม่นาจีบอกว่ามีแต่คนหันก้นให้
ใคร
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะคุณแม่
FC เหรอ
นี่ก็ตั้งสูง
ของพี่นิดมันลายนะ
หวาดเสียวเหลือเกินใครเอามีดมาไว้อย่างนี้
เออมันไม่ใช่ตำแหน่งที่มีคลื่นเนาะ
เดี๋ยวปุ๊ดูใช่ไหมไม่ยากคนตรงนี้มี
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่าเสือทำได้
เอาวางวางตรง
อยากเอาไม้
มันไม่มี
นั้นเลย
อันนั้นมาเล่นกับ
มันไม่มีนะ
เออ
มันไม่มีคลื่นเท่าไหร่
ไม้ที่เราเสือว่าเดี๋ยวน่าเล่นดีนะ
อ่าน่าเล่นดีเอาไปทางเฮ็ด
โอ้รู้เหรอ
อ่าไปเล่นไปเล่นนู่นไปเล่นตรงนู่นคนเดียวนะ
ไหม ไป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 
ตรงนั้นอะ
อย่าเดี๋ยวกล้องเขา
ลายแต่ตอนนี้บ่ฮู้
ฝั่งนี้เขาเลื่อยกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปตัดฝั่งนู้น
เอาตอนนั้นยังไม่ได้อะไรเหรอ
ตรงนั้นไง ตอนที่พากับตันใช่ไหมคือจังไหนมามามาคือไล่ตรงนี้บ่
เพิ่งไลฟ์ไง
อ่ะเตรียมขนขึ้นแล้วนะ FC นะ
ค่ะ
นี่นะคะ อ่ะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่รับชมเป็นกำลังใจให้นะคะค่ะ
หนุ่มรอนะคะหนุ่มรอ
ผมคลิปจนจบคลิปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะทำคลิปนี้ไปประมาณ premiere ครึ่งชั่วโมงเลย
หืม
อืม
หืม